สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวิชัย ptt นะครับวันนี้มาอยู่กับ B27 นะครับ B27 ตัวนี้ 2740S นะครับตัวนี้เป็นพร้อมชุดโครงกันอ้อยนะครับสามารถที่จะ โครงกันอ้อยพร้อมใบมีดนะครับ ให้ดูนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเข้าร่องอ้อยก็ถอดใบมีดออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดพร้อมใบมีดและโครงกันอ้อยนะครับ 420,000 ครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับตัวนี้จะมี draft control นะครับ เวลาฝังปุ๋ยสามารถตั้งค่าได้นะครับ ตั้งระยะนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวหาดูกันนะครับ ที่เป็น27แรง นะครับ27แรง ตัวนี้ไม่มีใบมีดนะครับ แล้วก็ โครงการอ้อยนี้สามารถติดตั้งได้นะครับ27แรง อันนี้ล้อเท่ากันนะครับ27กับ24เนี่ย ล้อเท่ากันนะครับ จอดเทียบกันกับ21แรงนะครับ ซ้ายนี่คือ21แรงนะครับขวานี่คือ27แรงนะครับ27แรงนี่ก็สามารถลงนาได้นะครับ ลงนาสามารถที่จะปั่นโรตารี่ที่RX 135ได้นะครับ ความกว้างล้อ ตัวนี้จะเป็น เนโร่นะครับเป็นเนโร่21แรงเนโร่นะครับ ฐานล้อแคบนะครับ91เซนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น1เมตรกับ1เซนนะครับ ก็สามารถเข้าร่องอ้อยที่เป็นร่องอ้อยขนาดตั้งแต่1เมตร65ขึ้นไปนะครับ เมตร65ถ้าเป็นต2ก็เข้าลำบากครับถ้ารุ่นนี้ต้องเป็นอย่างน้อยต้องเมตร75นะครับถ้าเป็น27แรงนะครับ เมตร75ถึงเมตร80นะครับ เหมาะสำหรับแปลงที่ทำเป็นรถตัดนะครับแล้วก็ใช้รถเข้าตีหญ้าในร่องอ้อยนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับแปลงอ้อยที่ปลูกไม่ห่างมากนะครับ เกียร์ก็จะเหมือนกันนะครับ เกียร์เหมือนกัน เกียร์ก็จะเป็น 9 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลังนะครับ เหมือนกัน ครับทุกรุ่นเลยนะครับ รุ่น B นะครับ จะเหมือนกันหมดนะครับ แต่ตัวนี้จะต่างขึ้นมาที่พวงมาลัย power นะครับ แล้วก็แรงม้าที่สูงขึ้น แล้วก็ขนาดยางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 88R นะครับเนี่ยครับ ไม่โฟกัสเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นขอบ 20 นะครับ จะเป็น 8.3 ขอบ 20 นะครับ หน้ายางก็จะ กว้างกว่าครับ หน้ายางตรงนี้นะครับ ก็เป็น 8.3 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 8 เฉยๆนะครับ ขอบ 18 อันนี้เป็น 8.3 ขอบ 20 นะครับ ก็ จะสูงกว่านิดเล็กน้อยครับ เล็กน้อยนะครับ สูงกว่าเล็กน้อย ดูหลายๆมุมนะครับ 27 แรงก็จะหรูหราขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุดนะครับในรุ่น B นะครับ เพราะว่ารุ่น B ก็จะมี 21 แรง 24 แรง แล้วก็ 27 แรงนะครับ ตัวนี้เป็นโครงกันอ้อยนะครับ สามารถเปิด ขึ้นนั่งได้นะครับ เบาะตัวนี้ก็สามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนเข้าออกโดยใช้ตัวนี้นะครับ เลื่อนเข้าออกตามสรีระของ แต่ละคนนะครับ ขายาวขาสั้นไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็มี draft control นะครับ ตัวนี้คือ draft นะครับ ตัวนู้นก็คือ control หลัก ตัวนี้ใบมีดนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์นะครับ เกียร์นี้จะมี 3 เกียร์หน้า 1 เกียร์หลังนะครับ เกียร์หลักนะครับ มันจะมีเกียร์ฝาก มี L นะครับ มี M แล้วก็มี High นะครับ เกียร์ครับ ก็เลยกลายเป็น 3 3 เป็น 9 ครับ เป็น 9 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลังนะครับ นี้ก็ค่อนข้างคล่องตัวครับ หลังจากที่เคยขับมาแล้วนะครับ ตัวนี้ ราคาก็ 421,000 บาทนะครับ พร้อมโครงกันอ้อยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใบมีดแบบนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อคูโบต้าจากเกษตรยนต์นะครับหนองบัวลำภูนะครับ หรือติดต่อที่วิชัยนะครับ 083-338-3507 นะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ